อดทนของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นคุณจะรู้สึกโกรธรู้สึกเสียใจร้องไห้เวลาไหนเนี่ย พี่หมอจะเล่าให้ฟังนะครับ เริ่มกันที่วันอาทิตย์นะครับ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ จะไม่ชอบรื้อฟื้นเรื่องอดีตนะครับ เพราะเรื่องเก่าๆเนี่ยมักจะทำให้คุณเสียน้ำตานะครับ ต่อหน้าคนอื่นเนี่ยทำเป็นเข้มแข็งทำเป็น ภาวะผู้นำสูงมากนะครับ แต่ว่าลับหลังคนอื่นเนี่ย ก็ร้องไห้เก่งนะแอบร้องไห้คนเดียวอยู่บ่อยๆนะครับ คนที่เกิดวันจันทร์นะครับ จะร้องไห้ได้ตลอดเวลา เพราะว่าเป็นคนที่เซนซิทีฟสูงมากนะครับ แค่บอกว่า action น้ำตาก็ไหลทันทีนะครับดราม่าเก่งนะครับพูดง่ายก็คือค่อนข้างซอนะครับคำว่าซอก็ย่อมาจากสตรอเบอรี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ คนที่เกิดวันอังคารนะครับ จะเป็นคนที่ ชอบร้องไห้ทุกที่ที่อยู่คนเดียวนะครับ ชอบนึกถึงอดีตคิดถึงแฟนเก่านะครับ เรื่องราวเก่าๆเนี่ย มักทำให้มีน้ำตานะครับ ปากแข็งบอกว่าลืมง่ายนะครับ แต่จริงๆแล้วจำเก่งนะครับผม ต่อไปนะครับ คนที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับ วันพุธกลางวันเนี่ย ต้องยกให้เขาเลยว่า ร้องไห้ไปหัวเราะไปเป็นไบโพล่า พวกนี้เลยวันพุธกลางวันเลยนะ ต่อไปนะครับ วันพฤหัสนะครับ คนที่เกิดวันพฤหัสเนี่ยจะ ร้องไห้เพราะคนอื่นบ่อยนะครับ ร้องไห้เมื่อรู้สึกเหงา เมื่อรู้สึกไม่ปลอดภัยนะครับ เป็นคนที่ขี้สงสาร เรื่องตัวเองก็เอาไม่ค่อยรอด แต่ก็เอาเรื่องคนอื่นมาใส่ใจ แล้วก็ร้องไห้ไปกับเขานะครับ ส่วนวันศุกร์นะครับ จะเป็นคนที่ มักมีเรื่องเศร้าๆมากระทบกระเทือนจิตใจเมื่อใดเนี่ย ก็จะร้องไห้ได้แบบ มันก็มาเองเหมือนกันนะครับ น้ำตาก็ไหลเมื่อนั้นแหละนะครับ โดยเฉพาะตอนเมาเนี่ย เป็นบ้า นะร้องไห้เวลาเมา เวลาเหงาอะไรเงี้ยนะครับร้องเป็นเต่าเผาเลยนะครับ ต่อไปวันเสาร์นะครับ วันเสาร์เนี่ย ถ้าไม่โกรธใครแบบสุดๆจริงๆเนี่ยก็จะไม่ได้เห็นน้ำตาเขาหรอกนะครับ เพราะว่า เขาเป็นคนที่มีความอดทนค่อนข้างสูงนะครับ แต่ว่าความต้านทานต่ำนะอย่าให้ทำอย่าทำให้เขาแบบว่ามีน้ำตานะ ถ้ามีปุ๊บนี่ก็เหมือนเขื่อนแตกเลย นะครับ ต่อไปวันสุดท้ายนะครับ วันวันพุธกลางคืนนะครับ คนที่เกิดวันพุธกลางคืนเนี่ยจะร้องไห้ทุกครั้งที่รู้สึกว่าอ่อนไหวนะครับ เมื่อไหร่ที่เหนื่อยล้าหรือ รู้สึกว่าแบบเอ้ยฉันไม่ไหวแล้วเนี่ย ก็จะพร่ำพรรณนาน้ำตาพรั่งพรูได้เช่นกัน ดูเหมือนเข้มแข็งนะ แต่ก็ อ่อนแอได้เหมือนกันนะครับสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะ